ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้นะคะ พี่บายทำนี่นะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ หม้อใหญ่นั่นเพื่อนนี่เนาะ กุ้งอบวุ้นเส้น หม้อใหญ่นี่เพื่อนนี่เนาะ กุ้งนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆนี่นะคะ เพื่อนเนาะ ใส่หมูสามชั้นนะคะ เพื่อนใส่ขิงนะคะ ใส่ต้นหอมนะคะ ไม่มีผักขึ้นฉ่ายนะคะ เรามีแต่ต้นหอมและก็ผักชีนะเพื่อนนะ เออ เดี๋ยวเราจะมากินกันเลยนะคะเพื่อน นี่นะคะ มาค่ะ เพื่อนๆมาค่ะนะคะนี่เนาะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ตัวใหญ่ๆนะคะเพื่อนเนาะ อ่านพี่ใบเอาผักถั่วงอกมาแกล้มน้ำเนี่ยเพื่อนนี่เนาะ กินอัน กุ้งอบวุ้นเส้นนะนี่นะ อืม แบบ มื้อเย็นนั้นเพื่อนนี่เป็นมื้อเย็นเนาะ มื้อเย็นของเรา เอาถั่วงอกมาโรยเลยเพื่อนแล้วแต่ แล้วแต่คนชอบนั่นเพื่อนการกินถั่วงอกดิบกับ กุ้งอบอบวุ้นเส้นเนี่ยเพื่อนเนาะ ไม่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 จำเป็นจะต้อง เป็นผักอย่างใดอย่างหนึ่งนอนเพื่อนผักอะไรก็กินได้เพื่อนถ้าเรามีนะอืม อืม แล้ว ผักนี่น้ำเด่นเพื่อนไม่ใช่เฉพาะถั่วงอกนะ อืมไม่ใช่เฉพาะถั่วงอกนะ นี่ห่อเลยนะคะห่อให้ด้วยห่อให้ด้วย จัดไปพี่น้องเอาให้แซ่บนะ กินเลยนะ อืม อืม อร่อยมาก กินกับผักสลัดเพื่อนอร่อย พี่ใบเป็นคนชอบกินผักสลัดนะ ผัก ผักเนี่ย ชอบกินเมี่ยงชอบกินอะไรทำอะไรก็ชอบกินแบบเมี่ยงเมี่ยงแบบนี้แบบห่อห่อนั่นเพื่อนเออ มันอร่อย อืม อืม perfect ฝนจะตก อืม เบิ่งเบิ่ง ติดซ้ายติดขวาพี่น้อง ถ้ากินไม่สุภาพอย่างไรนะคะก็ขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆเนาะมักไผ่มักมันพี่น้อง เพื่อนๆใครไม่มีอะไรกินนะ วิธีนี้ทำง่ายที่สุดแล้วเพื่อน อันกุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ย สูตรอัน ในหม้อหุงข้าวไม่ใช่หม้อหุงข้าวเนาะ บ่แม่นหม้อหุงข้าวเด้อพี่น้องหม้อเนี่ยในหม้อต้มเนี่ยแหละเออ ใส่หมูสามชั้นนะ ง่ายๆนั่นเพื่อนนี่เนาะ เราเราหั่นหมูสามชั้นนั่นเพื่อนหั่นหมูสามชั้นแล้วหมักกับรสดีนะ หมักกับน้ำมันงาเนาะพี่ใบใส่น้ำมันงานะเพื่อนถ้าใครไม่มีน้ำมันงานะคะ ก็ใส่เป็นน้ำมันมะกอกหรืออะไรก็ได้เพื่อน ใส่น้ำมันงาใส่รสดีนะคะ ใส่ ซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็ใส่ ซอสหอยนางรมไปนิดนึงนะคะในหมูนั้นนะคะเพื่อน แล้วก็หมักไว้แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อน แล้วเส้นวุ้นเส้นเราแช่พอนิ่มแล้วนะคะ ไม่ถึงกับต้องนิ่มมากที่เราแช่นะเราแช่พอให้มัน นิดนึงนั่นเพื่อนแล้วก็เอามา ผสมกับ ซีอิ๊วดำนะคะเพื่อนคลุกเคล้ากับซีอิ๊วดำ ในเส้นนะคะในเส้นวุ้นเส้นนั่นเพื่อนแล้วก็น้ำมันงานะ เพื่อนเพื่อให้มันมันนะเพื่อให้เส้นมันมันเพื่อนเพื่อให้เส้นมันมันนะถ้าเราหมัก คลุกกับน้ำมันนะน้ำมันพืชไม่มีน้ำมันงาไม่มีน้ำมัน olive oil เราก็ใส่น้ำมันพืชเพื่อนคลุกเส้นอ่ะเพื่อให้เส้นมันมันอ่ะอืม แล้วก็ใส่ ผงรสดีไปด้วย นะคะในเส้นอ่ะเพื่อให้มันมีรสชาติในเส้นด้วยแล้ว ในหมูเราก็หมักเรียบร้อยแล้วนั้นเพื่อนเนาะ เออทีนี้พอเราเรียบร้อยแล้วเราก็เอา หมูสามชั้น ลงไปรวนนิดนึงก่อนเพื่อนลงไปรวนในก้นหม้อนิดนึงก่อนแล้วก็เอาขิง เอาขิงลงไปรวนกับหมูสามชั้นนะเพื่อนพอ มันนี่เริ่มอ่าเริ่มอัน อ่าหลวงอ่าเหลืองนิดนึงละเพื่อนเราก็ปิดไฟแล้วก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างลงไปเอาเส้นลงไปนะคะเนาะ เอารากผักชีลงไปนะเพื่อนๆรากผักชีลงไปใต้ใต้ก้นหม้อแล้วก็ต้นหอม วางใต้ก้นหม้อนะแล้วก็เอาเส้นเอาอะไรลงไปแล้วก็ปิดฝาแค่นั้นห่านเพื่อน เจ็ดแปดนาทีก็สุกแล้วเพื่อนเพราะว่าหมูเราเราลวนลงเราลวนไปแล้วนิดนึงเพื่อนเราลวนหมูไปก่อนที่อย่างที่เล่านะคะ เพื่อนนี้เนาะ ขิงน่าก็สุกแล้วเพื่อนกินได้เลยทั้งเปลือกนะสมุนไพรนั่นเพื่อน อืมโบแซ่บ นี่ เราทำให้มันรสชาติมันกลมกล่อมเพื่อน อืม กินกับผักสด ถั่วงอก กินผักกาดขาว ก็เข้ากันนั่นเพื่อนใครไม่เชื่อลองทำเลยนะคะสูตรนี้นะคะไม่ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะ no copyright นะคะถ้าใครชอบวิดีโอนี้อย่างไรนั้นเพื่อนอย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ